คิดถึงแค่ไหน มากเลยเหรอ ถ้าถามหนูคิดถึงแค่ไหนหนูตอบคิดถึงแค่เธอ เสี่ยวมากเลย <laughs> อะไรนะ ปากหวานแต่ก้นเปรี้ยว อะไรนะแม่ คิดถึงจะพูดอะไรไม่ออก งั้นขอหนึ่งประโยคสิ รักเธอมากฉันก็รักเธอปานแก้วตาดวงใจปานไข่ในหิน พูดซ้ำแล้วซ้ำเล่า มาแต่กี่โมงจ้า เช้าเลยเหรอ ไม่คิดจะอยู่บ้านอยู่ช่องบ้างเลยเช้าเช้าไม่เลย เช้าปุ๊บออกเลย เช้าอยู่บ้าน เย็นก็มานี่ ใช่เขาต้องมาดูนักร้องไง ใช่ มาแล้วมามือเปล่าไม่ได้ <laughs> ใช่ และแม่ซื้อของกันยังจ้า เอาซื้ออะไรละอวดกันหน่อยสิ ซื้อถุงพลาสติกเหรอ พัด เขียง โอ้โหมองเป็นพัด อะไรนะ ขนม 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 ซื้อที่ทับกล้วย จะเปลี่ยนอาชีพใหม่เหรอ จะดีนะ อยากเห็นเหมือนกันนะ เดี๋ยวขยับจังหวะกันสักนิดสักหน่อยแล้วกัน ไปจ้ะ อ่านว่าอย่าแอบขำท่าเต้นของ FC ไรอัลเท่านั้นก็พอ นะฮะ ท่าเต้นอาจจะดูคลาสสิกและเก่าไปนิดนึง นะครับ ขอบคุณครับคุณแม่ หล่อทุกวันเลยเหรอ คุณแม่ก็สวยวันสวยคืน เขาบอกว่าอวยพรสวยคืนไม่ค่อยดี เพราะว่าจะเป็นแสงวูบวาบวูบวาบ ขอบคุณครับ มองกล้องเด็กๆหมุนทางนี้ หมุนทางนี้ ใส่กางเกงแดงซะด้วยเด็กก็ขวิดซะนี่ ขอบคุณครับ ฮะ ดูเป็นวัว เป็นวัว ใครจะยอมให้ตัวเองเป็นควายล่ะ แฝดปะเนี่ย แฝดปะเนี่ย ขอบคุณครับ แม่ต่อคิวนะ ขอบคุณครับ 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 อ๋อ ขอบคุณมากครับ ไม่เป็นไรเลยครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ได้ครับ ได้ครับ ใจเย็น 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 ใจเย็นนะ เมื่อกี้มีลายเสือโผล่มาอีกคนละ โอเคนะ ได้ เดี๋ยวว่ากัน ว่ากัน ต่อแถวนะแม่นะ ไม่ใช่อะไรกลัวจะมีเรื่องกัน วัยนี้ห้ามยากด้วย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ ขอบคุณครับ จ้า ขอบคุณครับ ขอบคุณครับครับ พักยกนะกลับขึ้นแล้วนะโอเค ไม่รู้แหละชีวิตนี้เคยประกวดร้องเพลงร้อง30ยังแจ๋วแล้วมีคนซัดกันหน้าเวทีมาแล้ว ไม่รู้เพลงมันน่าซัดกันตรงไหน30ยังแจ๋วเนี่ย ฮะ จำเนื้อได้30ยังแจ๋วอะใช่แต่ร้องไประแวงไงกลัวโดนลูกหลงประกวดไปก็กลัวแพ้ไงเดี๋ยวร้องว่าเอ้ยไม่มีไหวพริบไอ้นี่ร้องให้จบใครจะต่อยต่อยไป หนูขอร้องให้จบเพลงแค่นั้นนะ อะไรล่ะแม่ มันมาอยู่คนเดียวฝั่งนี้อะ ฮะ เจอพี่นะหนูตีพี่ก่อนเลย อย่าไปเต้นหน้าบ้านยายหนูนะ ดังติ๊กอิงอะนะ ลุ้นอยู่ว่าคุณแม่ไม่รู้ว่าคุณพี่กับคุณแม่ที่เสื้อลายเสือเนี่ยมางานเดียวกันเปล่าคนหนึงก็เต้นลีลาดคนหนึงก็ เอวตะพึดตะพืออยู่ แวะรับอะไรสักนิดนึงระหว่างทาง ยังคง signature คุณแม่ท่านนี้ จะใส่แหวน ก็แน่นอนละถูกทุกงวดเลยฮะ ถูกทุกงวด คนอะไร มาจ้ะ มาจ้า สาวสุพรรณ แต่งตัวหล่อวิ่งไม่ได้เลยเพราะว่าใส่ส้นสูง จ้ะ นี่ค่ะกล้องนี้ค่ะโอเค โอเคจ้ะแม่ขอบคุณครับค่อยๆลงนะจ๊ะ บางท่านขึ้นมาคล่องมากตอนลงเนี่ยโอ้โห ไม่ไหวเลย เดินมาได้ไป4 วันทำไมอะแมงป่องต่อยหรืออะไรขาบวม อ่ะ โอเค ไปล้มมาเหรอ อย่ามานี่แม่อย่ามาหาหนูนิดนึงไมค์มันหอน ยังไม่ทันทำอะไรเลย แค่เหยียบตัวไปนิดเดียวเรียบร้อยจ้ะแม่ค่อยๆลงนะ ทำอะไรกันคะเนี่ย อ๋อ ขอบคุณครับ นึกว่าสมาคมอะไร อ๋อได้เลย รูดเลยพี่ ปลดทรัพย์ผมเลย ใช่ข้างนี้ด้วยพี่ รูดไปเลยพี่จ๋า โอเค ได้ครับ นี่ทำเป็นมือสั่น <laughs> ไม่ใช่ว่าตื่นเต้นเลยนะเรื่องอายุ <laughs> เรื่องอายุ <laughs> ขอบคุณครับ จ้าเอาไปแล้วเหรอสมาคม ยังโอเค ตกใจมายืนเพราะว่าเห็นโบไม่ได้บอกว่ามีลูกค้าแบบมีสมาคมมาด้วยวันนี้ โอ้โหให้ทุเรียนหนูเยอะมากเลย อร่อยยันกล่องอะลองดูแล้ว นี่เหงือกบวมเลยเคี้ยวกล่อง ขอบคุณครับ ฮะ อีกรอบนึง ไม่เหน็ดไม่เหนื่อยเลยนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน แม่แม่เมืองชลบุรี ขอบคุณครับผมครับคิดถึงมาก คิดถึง คิดถึงครับคิดถึงครับมาถ่ายรูปหน่อย ขอบคุณเสียงปรบมือด้วย จ้าแม่ มา พร้อม โอเคจ้าขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอเคจ้าขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับขอบคุณครับ รอรีบมาเลยเหรอถ้าทันหนูจะจัดให้ ได้ครับขอบคุณครับค่อยๆลงครับค่อยๆลงครับ นะฮะ ขอบคุณครับขอบคุณครับเอามา โอเคนะขอบคุณครับ คิดถึงสิ แค่เจอกันนานไม่เจอกันนาน โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ เอามามามา ขอบคุณครับขอบคุณครับมามาสุดท้ายนะมา ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับมาสุดท้ายนะแม่นะมา ขอบคุณครับขอบคุณครับโอเคจ้ะแม่อ่ะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะฝั่งนั้นรอแป๊บนึงนะ ขอบคุณครับขอบคุณครับอ่ะมา ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ จ๋า ขอบคุณครับ อันนี้เป็นวิดีโอแม่ มันเป็นวิดีโอแม่ มันจะเป็นวิดีโออยู่แม่ กดตรงนี้ กดตรงนี้ นี่ถูก ไม่งั้นยาว เนาะขอบคุณครับขอบพระคุณมากครับคุณแม่ครับ ขอบคุณครับ อ๋อขอบคุณมากครับ มีมงกุฎอยู่ ให้หนูอ่านป้ายหน่อยใช่ไหม มองไม่เห็นเลยนะ สวนสวัสดี ขอแสดงความยินดีกับรางวัลขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก 2025 ขอบพระคุณครับ มีความสามารถอ่านกลับหัวด้วย เนาะ พิเศษอะไรเช่นนี้ ขอรูปหนึ่งหน่อยจ้ะ ทีมเดียวกันปะเนี่ย โอเค ขอบคุณครับแม่ ขอบคุณมากครับแม่ เดี๋ยวให้ใครมัดได้เลยได้เลย ได้ครับได้ครับค่อยๆลงแม่ ผู้จัดการ มัดให้หน่อยสิ
ครับผมโอ้ เน
นี่
นะฮะ
สักครึ่งชั่วโมงได้ไหมครึ่งชั่วโมงเลยได้ไหม
เอางั้นเลยไหม
เอาวันนี้ไม่ต้องอาบน้ำนะคะ
มันจะเมื่อยอะสิ
เดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยว
มันจะเมื่อยไปหน่อยครึ่งชั่วโมง
วันจะเมื่อย
ค้างท่าเดิม
<laughs> ขออนุญาตนะคะ
ครับ
เดี๋ยวช่วงเวลานี้ขออนุญาตถ่ายภาพร่วมกันกับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะคะขยับเข้ามาใกล้ๆกันสักหน่อยนะคะ
ครับผม
นะคะเชิญเลยค่ะ
ได้เลยได้เลย
ค่ะแต่ขออนุญาตนั่งนะนั่งนะคะ นั่งลงนะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
โอ้น่ารักมากเลยระวังนะครับตรงนี้ตรงทางลาดนี้
มา คุณซีเกมเชิญนะคะ
อ่า โอ้โหเป็นเกียรติมากเลยวันนี้ดีใจมากนะฮะได้ฟังเพลงเพราะๆแล้วก็ได้ถ่ายภาพกับน้อง
เชิญค่ะ เออ
ขอบคุณครับ
ด้วย
ตอนนั่งอะพอได้แต่ตอนลุกอาจจะลำบากนิดนะคะ
ทุก
แม่
<laughs> อ่ะด้วยกันนะครับทุกท่านครับ
ยิ้มหวานค่ะเลนวายนะคะทุกท่านค่ะด้านหลังด้วยนะคะ พร้อมนะขอกล้องกลางก่อนนะคะ
โอเค
พร้อม
พร้อมนะทุกท่านนะเตรียมตัวเลยยิ้มกว้างๆไว้ 1 2 3
ขออีกทีหนึ่งขออีกทีหนึ่งหนึ่งสองสาม
ขอบคุณครับ
สุดยอดขอวิดีโอด้วยนะคะ
เอาวิดีโอด้วยวิดีโอด้วย
ขอวิดีโอนิดนึงนะคะขอวิดีโอดุกดิกได้นะคะดุกดิกได้นะคะ วิดีโอหนึ่งสองสาม
เย้
เย้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเสียงกรี๊ดดังๆให้กับไรอัลกาจบัณฑิตหน่อย
เดี๋ยวช่วงนี้ ค่ะ ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตพูดคุยเล็กน้อย
ได้เลย
นะคะอาจจะหนักนิดนึงนะคะช่วงนี้
ได้เลยได้เลยครับ
นะคะ
ต้องการคนช่วยแบกไหมครับ
ผมไหวเสมอครับ
ไหวเสมอ
อ๋อไหวเสมอนะฮะ
เป็นยังไงบ้างคะช่วงนี้
ก็ช่วงนี้ก็จะ
ทำงานหนักหรือเปล่า
นิดนิดหน่อยหน่อยๆครับ เพราะว่ามีซ้อมคอนเสิร์ตด้วย
คอนเสิร์ตอะไร
ใช่มีคอนเสิร์ตเดอะไรอันคอนเสิร์ตใหญ่คอนเสิร์ต
The Lion เมื่อไหร่เมื่อไหร่
12 แล้วจะเปิดรอบอีกรอบที่ 2 คือพรุ่งนี้เป็น 13 12 กรกฎาคมและ 13 กรกฎาคมครับ
อื
จริงๆรอบแรกหมดไปแล้ววันที่
ม
12 ก็เลยเพิ่มรอบเป็นรอบที่
ค่ะ
2 วันที่ 13 ใช่
ค่ะทันไหมคะทันไหม
โอ้โห
ทันไหมแม่
ซื้อบัตรทันไหมอ๋อทันด้านนี้ทันใช่ไหม
พรุ่งนี้เปิดวันแรกพรุ่งนี้เปิดวันแรก
อ๋อเพิ่งเปิด
ไหนใครมีบัตรแล้วบ้างฮะสองรอบเลยเหรอโอ้โ
สองรอบเลยฮะ
โอ้สงสัยต้องเปิด3
ห
4 5 6แล้วล่ะค่ะ
จริงเหรอฮะ งบมันจะบานปลายนะฮะ
วันที่ 12 ใช่ไหมฮะ
ครับ
12 13 นะ
ครับผม
ใช่
เดี๋ยวผมไปช่วยขนนะ
ไม่ต้อง
ได้เลย
นะฮะเพราะว่า
ไม่ต้อง
หนูจะหนักไงเกรงใจ
น้องน่าจะไหวอยู่
อ๋อนะฮะ
ไหวอยู่ไหวอยู่ใช่ครับ
เออ
โอเค
น้องน่าจะไหวอยู่วันนี้ให้ฝากถึงผลิตภัณฑ์
ครับผม
OTOP หน่อยค่ะ
กับคุณก้านตองทุ่งเงินโอ้
เย้ จะได้สนุกสนานกันนะคะในช่วงเย็นๆนะคะเพราะฉะนั้นท่านใดที่อยากจะมากระทบไหล่กับศิลปินรับความสุขนะคะผ่านบทเพลงนะคะก็ติดตามกันได้ในช่วงเย็นแต่ว่าสำหรับงาน OTOP MIDYEAR 2025 เราเปิดรอต้อนรับทุกท่านนะคะตั้งแต่ช่วงเวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไปเลยค่ะจนถึงเวลา 21 นาฬิกานะคะแล้วก็งานนี้ยังมีไปจนถึงวันที่ 15 มิถุนายนนะคะท่านใดสะดวกเดินทางด้วยรถไฟฟ้าได้แล้วนะคะรถไฟฟ้าสายสีชมพูรอต้อนรับบริการทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะพี่สาวคนสวย ทำไมเพิ่งเจอกันคะขอบคุณมากค่ะ วันนี้มาเจอ
ขออนุญาตครับผมตอนนี้ใครมีคูปองเพิ่มเติมที่เขียนชื่อแล้วเขียนหมายเลขโทรศัพท์แล้วนะส่งตรงด้านหน้าเวทีหรือข้างเวทีกับเจ้าหน้าที่ของเราได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตก่อนที่เราจะปิดรับคูปองของวันนี้นะครับแต่ว่าทางนี้ไม่เป็นไรใครที่กำลังช้อปปิ้งอยู่ตอนนี้เนี่ยนะครับผมก็ช็อปไปให้ชื่นใจกันได้เลยเพราะว่าคูปองของท่านเนี่ยนะครับจะได้ถูกนำไปรวบรวมนะครับกับคูปองในการลุ้นโชคในวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับเพื่อว่าจะได้ลุ้นรับ voucher นะครับจากทางซึ่งเราสามารถช้อปปิ้งกันได้ต่อจากที่คูปองของเราแน่นอนนะครับมูลค่า 1,000 บาท15 ท่านผู้โชคดีที่จะได้รับ 1,000 บาทในช่วงต่อจากนี้จะเป็นใครแต่ว่าเดี๋ยวอีกสักครู่นะฮะใครที่มีคูปองที่อยากจะลุ้นโชครอบนี้และเขียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยเดินตรงมาด้านหน้าเวทีอีกสักครู่เราจะนับถอยหลังในการปิดรับคูปองของรอบนี้แล้วนะครับ
เชิญได้เลยนะคะรอบนี้เป็นโปรโมชั่นเราก็